สวัสดีครับผมเอลำปางนะครับวันนี้มารายการแกะกล่องพระเครื่องนะครับวันนี้ก็มีพระเครื่อง ส่งมาจากต่างจังหวัดหลายๆจังหวัดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับว่ามีพระอะไรบ้างจะได้เช่าหรือไม่ได้เช่าไปชมกันเลยครับ เป็นพวกพระใหม่ๆนะครับนะ ใหม่ๆย่อๆโอ้โหมีเก๊ด้วยนะครับนะ ส่งมาเพียบเลย ปูหมุน นี่เป็นพระไม่เล่นกันนะครับนะ เดี๋ยว ไม่เล่น ไม่เล่นไม่แท้แต่นี้ส่งคืนให้นะครับ ต่อไตรมาสนี่ก็หลักพันได้อยู่นะครับหลักพันต้นๆพวกนี้ก็หลักร้อยนะครับ ผู้ทวดนะ หลวงพ่อแพรแต่ไม่แท้นะครับนะ จะมีกอง1,200พอได้หลักพันหน่อยนะครับ ช่วงนี้จะเป็นพระ ไม่แท้หมดเลยนะ ครับไม่ได้เลย หลวงพ่อคูณครับสภาพสึกหน่อย17นะครับให้กับพระแพรปู่ทวดแหวนปู่ทวดอันนี้ก็ย่อยๆหน่อยนะครับนะ เหรียญพ่อเกษมนะครับ5รอบนี้ก็หลักหมื่นนะหลายๆหมื่นแต่นี้สภาพใช้หน่อยอันนี้ก็พอสุดเหรียญเปล่าๆก็ 2-3 พันนะครับรุ่น25อันนี้จะเป็นผ้าใหม่ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับ มา ต่อมานะครับนี่จะเป็นพวกพ่อเกษมนะครับรุ่นย่อยๆนะ นี่ก็เป็นพวกรุ่นใหม่ๆหลวงพ่อคูณ ปูแหวนบ้าง มีเหรียญกองพันด้วยนะ กองพันลำปาง แต่เหรียญไม่แท้นะครับกองพันลำปาง นะครับพปลแท้นี่ก็ อาจจะขายได้700-800พันบวกลบนะครับนะ โปรซีนี่ก็หลายๆพันถึงหมื่นนะครับนะอันนี้ก็หลายๆพันครับเต่าสุขใจ เดี๋ยวโทรหาเจ้าของอีกทีแล้วกัน อันนี้หลายคนยังไม่รู้นะครับอันนี้เป็นรูปหล่อพ่อเอ็มของโป่งถ้าแท้ก็หลายๆพันครับแต่นี่ไม่แท้นะครับนะ พอสุดกับอันนี้สวยๆ 2-3 พันนะนี่ไม่สวยนะนี่ก็หลักร้อยพ่อเกษม เพียบเลยครับโอ้โหเป็นพระ หลากหลายนะครับนะแต่ส่วนใหญ่จะมีพระ ผสมหน่อย คัดไปพร้อมกัน FC ดูไปพร้อมกันตรงนี้เป็นพระหลักร้อยนะปิดตาไม่ใช่รุ่นที่เล่นนะปิดตาวัดโคนอนนี่จะเป็นพวกพระใหม่พอเกษมไม่ขายได้500-600ครับ สมเด็จนี่ก็รุ่นใหม่ไม่เล่น ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ FC ครับถ้าไหนมีพระเครื่องต้องการอยากปล่อยก็ส่งมาขายได้เลยนะครับนะก็สำหรับวันนี้เอลำปางขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ อยากรับชมเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับหรือจะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่มีพระเครื่องนะครับต้องการอยากจะปล่อยสามารถส่งมาตาม ID Line ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยนะครับทางร้านเรายินดีรับเช่าพระเครื่องรับจำนำพระเครื่องของเก่าของสะสมทั่วไปนะครับสำหรับวันนี้ผมเอลำปางต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สำหรับใครที่สนใจอยากจะมาทางร้านเรานะครับ อยู่ใกล้กับตลาดรังสิตนะครับ หรือค้นหาร้านดีสยามพระเครื่องจาก Google Map ได้เลย ร้านเราจะอยู่ก่อนถึงซอย 21 ด้านหน้าก็จะมีเขียนคำว่ารับเช่าพระตัวใหญ่ๆเลย สามารถเข้ามานั่งรอข้างในได้ ใครปล่อยเช่าพระหรืออยากเช่าพระสามารถมาที่ร้านได้เลยนะครับ